ข้อคิดเห็นต่อหนังสือคนทำงานเร็วทำอะไรตอนที่เราไม่เห็น โดยคิเบะ โทโมยุกิเขียน ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะแบ่งบทย่อยๆออกเป็นห้าบท ซึ่งได้แก่บทที่หนึ่ง งานจะเสร็จเร็วหรือช้า ตัดสินกันตั้งแต่ก่อนลงมือทำ บทที่สอง ความเร็วในการทำงานเพิ่มขึ้นได้ด้วยการใช้เทคนิคจนติดเป็นนิสัย และบทที่สาม ความเร็วของทีมเพิ่มขึ้นได้ด้วยการปรับกลไกการทำงาน บทที่สี่ จัดการเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด และบทที่ห้า บทสุดท้าย ความเร็วในการคิดเพิ่มขึ้นได้ด้วยการใช้ framework กฎข้อที่หนึ่งของการทำงานเร็วตามหนังสือเล่มนี้คือ เริ่มวางแผนตั้งแต่ก่อนลงมือทำงานนั่นเอง ส่วนกฎข้อที่สองของการทำงานเร็วตามหนังสือเล่มนี้ก็คือ ใช้วิธีลัดและเครื่องมือในการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน โดยเฉพาะเวลาทำงานก็ควรจะใช้ปุ่มลัดแทนการใช้เมาส์ มันจะช่วยให้การทำงานของเรานั้นเร็วขึ้นเพียงไม่กี่วิก็ตามที ส่วนใหญ่คนรู้ว่าคอมพิวเตอร์มีเมนูลัด แต่มักจะไม่ใช้กัน กฎข้อที่สอง ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และให้หา deadline ของงาน กฎข้อที่สาม ทำงานให้ถูกต้องแม่นยำ ทำงานให้เสร็จครั้งเดียว รับข้อมูลมาอย่างถูกต้อง จัดการอีเมลทีเดียว จัดสรรเวลาอย่างมีประโยชน์ นอกจากนี้เมื่อได้รับงานมาแล้วต้องเริ่มลงมือทำทันที งานนั้นจึงจะเสร็จไปได้โดยเร็ว และสุดท้ายในหนังสือเล่มนี้ยังเสนอแนะวิธีการลดเวลาการทำงาน โดยใช้การทำงานเป็นทีมและมอบหมายงานให้คนอื่นในสิ่งที่คนอื่นถนัด เพื่อให้งานของเราเสร็จอย่างรวดเร็ว ส่วนข้อสังเกตอื่นๆ ในหนังสือเล่มนี้จะชี้แนะทักษะการคิดอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือการรับข้อมูลหรือข้อเท็จจริงมาอย่างถูกต้อง จะช่วยให้ประสิทธิภาพของการคิดทำได้ดียิ่งขึ้น และวินิจฉัยงานไม่ผิดพลาด ทำให้ทำงานรวดเร็วเพราะทำแค่ครั้งเดียว งานก็สำเร็จสมบูรณ์และเรียบร้อย นอกจากนี้บทส่งท้ายของหนังสือเล่มนี้ยังเสนอแนะวิธีการเกี่ยวกับการตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ เพื่อให้รู้ขอบเขตและปัญหาที่แท้จริงของงาน เพื่อจะสามารถแก้ปัญหาและจัดงานจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อคิดเห็นของหนังสือคนทำงานเร็วทำอะไรตอนที่เราไม่เห็น หวังว่าเพื่อนๆจะนำกฎที่สามารถสรุปได้เป็นสั้นๆนี้ไปใช้ปรับกับการทำงานนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของก็อยู่ในหมวดจิตวิทยาราคา สองร้อยยี่สิบ บาท สำนักพิมพ์ WeLearn นะคะ การรีวิวก็จบลงแล้วขอบคุณฝากกด subscribe ด้วยนะคะ